อ่ะเดี๋ยวออเดอร์นี้เราจะเอากำไรมาเทรดนะครับน้องเช้าวันนี้นะครับพี่อัยเข้าออเดอร์ไป อ่า สี่ออเดอร์นะครับน้องสี่ออเดอร์แล้วก็ปิดบวกอยู่เก้าสิบเหรียญนะครับพี่อัยเริ่มต้นพอร์ตของเช้าวันนี้นะครับที่สามร้อยเหรียญนะครับจากเมื่อวานที่เทรดไปแล้วก็สิบโมงกว่าพี่อัยก็ไม่ได้เทรดเลยนะครับไม่ได้เทรดอีกเลยก็ถอนนะครับแล้วก็เหลืออยู่ในพอร์ตสามร้อยเหรียญนะครับตอนนี้เรามีกำไรมาแล้วเก้าสิบเหรียญเดี๋ยวเราจะเอากำไรตรงนี้นะครับมาเทรดนะครับเป็นการบริหารกำไรขึ้นไปพี่อัยจะเทรดด้วยไม้ละเก้าสิบเหรียญ นะครับด้วยไม้ละเก้าสิบเหรียญ พยายามรักษาทุนไว้จะเทรดยังไงก็ได้นะครับกำไรเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่า เราแพ้นะครับมันก็เป็นการสูญเสียกำไรนะครับก็มานั่งนับหนึ่งกันใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราชนะนะครับก็ปิดเกมเลยนะครับปิดเกมเลย กราฟเป็น sideway ค่อนข้างชัดนะครับเดี๋ยวพี่อัยจะรอดูอีกสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะเอากำไรมาเทรดนะครับ มีอยู่สองคู่นี้นะครับสองคู่ทางด้านซ้ายนี่ที่น่าสนใจนะครับ อี จี กับ อี ยู นะฮะ อ่ะ ขยับมาครับ อี จี กับ อี ยู นะฮะสองคู่ คู่นี้น่าสนใจที่แนวรับนะครับคู่นี้น่าสนใจที่แนวต้านก็เดี๋ยวมาดูนะครับอ่ะโอเคพี่อัยจะ ใช้กำไรเทรดนะครับ อ่ะเก้าสิบเหรียญนะครับโอเค ถ้าชนะออเดอร์นี้จะปิดบวกร้อยกว่าเหรียญนะครับก็น่าจะ ปิดงานเลยนะครับปิดงานเลยครับเพราะว่ามันครบเป้านะครับตามเป้าร้อยกว่าเหรียญเพียงพอแล้วนะครับที่จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ เข้าออเดอร์เดียวไปเลยนะฮะให้จบเลยนะฮะในออเดอร์นี้นะครับ จะเข้าด้วยแท่ง The Final ครับมีจังหวะ มีโอกาสได้แท่ง The Final ทั้งสองข้างเลยแต่พี่อัยจะเข้าแค่คู่เดียวนะครับ แท่งต่อไปนะครับน้องๆไม่ใช่แท่งนี้นะฮะ แท่งต่อไปนะครับ มีโอกาสได้ทั้งสองคู่ครับน้องครับ ดูนะฮะจะได้ที่คู่ไหน แท่งต่อไปจะเป็น Final นะครับ พี่ไอกดเลยครับมานะครับ The Final ครับน้องครับ บริหารกำไรขึ้นไปนะครับ มีกำไร เก้าสิบ เหรียญก็กดที่ เก้าสิบ เหรียญนะครับ ถ้าชนะก็จบเกมนะครับ ถ้าแพ้ก็เท่ากับขาดทุนกำไรก็มานั่งนับหนึ่งใหม่นะครับ การเป็นนักลงทุนนะครับน้องเราต้อง กล้านะครับที่จะลงทุนนะครับ แล้วก็ยอมรับให้ได้ถ้าจะต้องขาดทุนนะฮะ ดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับ แพ้คือแพ้นะฮะ The Final นะครับ อันนี้นะครับ กดที่บริเวณแนวต้านนะครับ แนวต้านนี้นะครับ จะสังเกตว่าแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งแข็งแรงนะครับ แต่ว่ากฎของ The Final อย่ากลัวแท่งแข็งแรงนะครับ ลงไหม แม่หวัดเสียวนะครับ เรียบร้อย แม่ฉิวเฉียดนะครับ ก็ตามคาดนะครับ ก็วินไปเข้าด้วย The Final ที่บริเวณแนวต้านนะครับ สวยงามครับน้องครับ จบงานวันนี้เลยนะครับ ปิดบวกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าเหรียญนะครับ ก็ลากันเท่านี้ครับน้องครับ สวัสดีครับผม
ในวันนั้น